ดวงคนเกิดบนเสาร์ ดวงชะตาวาสนาความร่ำรวย ชะตาชีวิตฟังไว้จะไม่เสียใจภายหลัง เปิดตำราโบราณ โหราศาสตร์คำทำนายที่แม่นที่สุด ผู้ที่เกิดวันเสาร์มักถูกฟ้าลิขิตให้เจอความเหน็ดเหนื่อยมากกว่าคนอื่นตั้งแต่วัยต้น เหมือนถูกทดสอบให้เข้มแข็ง ต้องเผชิญอุปสรรคใหญ่ๆ ทั้งการงานที่ไม่ง่าย การเงินที่ขึ้นลง หรือภาระที่แบกไว้หนักเกินวัย หลายครั้งอาจรู้สึกว่าชีวิตไม่เคยเบาเลย แต่แท้จริงแล้ว นี่คือบทฝึกจากฟ้า เพื่อสร้างใจให้มั่นคงดังหินผา ชีวิตวัยต้น วัยหนุ่มสาว เส้นทางชีวิตอาจเต็มไปด้วยความเหนื่อยหน่าย บางครั้งเจ็บปวดกับความผิดหวัง แต่ทุกก้าวที่ผ่านไปกำลังหล่อหลอมคุณให้กลายเป็นคนแกร่ง ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และพร้อมยืนหยัดในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน จุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตา นี่คือเวลาที่ชะตาจะเริ่มหันมาส่องแสง คนเกิดวันเสาร์จะได้พบกับโอกาสสำคัญ ได้งานใหญ่ที่มั่นคง ธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง หรือทรัพย์สินที่เพิ่มพูนอย่างไม่คาดคิด ความเหนื่อยที่เคยเจอจะกลายเป็นรากฐานให้มั่นคง เมื่อถึงวัยนี้ คุณจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลแห่งความอดทน และกลายเป็นผู้มั่งคั่งทั้งเงินทองและเกียรติยศ คนที่เกิดในวันนี้มีต้นกำเนิดมาจากเทพพระเสาร์ ว่ากันตามความเชื่อบอกว่า พระอิศวรสร้างเทพพระเสาร์ขึ้นมาจากเสือสิบตัว แต่ก็ยังมีอีกหลายตำนานที่กล่าวถึงกำเนิดพระเสาร์ไว้มาก ตามตำราปุราณะบอกว่า พระเสาร์เป็นโอรสของพระอาทิตย์กับนางฉายา ความจริงพระอาทิตย์มีชายาเอกคือนางสัญญา วันหนึ่งนางสัญญาเกิดทนรัศมีความร้อนจากพระอาทิตย์ไม่ไหว ได้หนีไป และนั่นเป็นเหตุให้นางฉายามาสวมรอยแทน จนให้กำเนิดพระเสาร์ขึ้นมา วันหนึ่งนางฉายานึกโกรธลูกของนางสัญญา จึงเผลอสาปทำให้พระอาทิตย์รู้ความจริง ว่านางฉายาที่เป็นมารดาของพระเสาร์นั้นเป็นตัวปลอม ในหนังสือกำเนิดเทวดาได้บอกเหตุผลไว้ว่าสำหรับเทวดาทั้งหลายนั้นคำสาปของแม่ตนจะไม่เกิดผลกับลูกตนเองค่ะ พระอาทิตย์จึงรู้ว่านางฉายาปลอมตัวมา ตำราของศาสนาพราหมณ์บรรยายรูปลักษณ์ของพระเสาร์ไว้ว่าเป็นเพศชาย มีรูปร่างสูงโปร่ง มีสง่า ผิวคล้ำ ส่วนชาวฮินดูนับถือพระเสาร์เป็นเทพแห่งการเกษตรกรรม เป็นเทพประจำฤดูวสันต์ฤดูใบไม้ผลิ ผู้คนนิยมบูชาเพื่อให้ช่วยมอบความสมบูรณ์ให้แก่พืชผลต่างๆ ส่วนตำราโหราศาสตร์มีทำนายเรื่องตำแหน่งโคจรของดาวเสาร์ไว้สองทาง ทางที่หนึ่งคือ ดาวเสาร์เป็นดาวให้เคราะห์ ถ้าส่งอิทธิพลต่อใคร ก็จะได้รับเรื่องไม่ดีไประยะหนึ่ง แต่ขณะเดียวกัน ถ้าดาวเสาร์โคจรอยู่ในจุดที่ให้ผลดีกว่า คนคนนั้นก็จะได้รับแต่เรื่องดีๆไปอีกระยะหนึ่งเช่นกัน ตามความเชื่อยังบอกต่อไปว่า พระเสาร์นั้นเป็นมิตรกับแค่พระราหูองค์เดียว แต่เป็นศัตรูกับพระอังคาร ความเชื่ออื่นๆเกี่ยวกับเทพพระเสาร์ มีความเชื่อตามแบบศาสนากรีกโบราณบอกว่า เทพโครนอสเป็นเทพพระเสาร์ของฝั่งตะวันตก พระองค์เคยเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้นำของเหล่าไททัน ซึ่งเทพโครนอสได้โค่นอำนาจผู้เป็นบิดาคือเทพยูเรนัส และขึ้นครองบัลลังก์แทน ต่อมาก็ถูกเทพซูส ผู้เป็นโอรสของตนเองโค่นบัลลังก์ต่อตามคำสาปของพระมารดาที่เคยสาปไว้ เมื่อตอนที่โค่นบัลลังก์ผู้เป็นบิดาตนเอง เพราะช่วงที่ขึ้นครองนั้นเป็นยุคทอง เทพโครนอสจึงได้รับการบูชาในฐานะเทพเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยว เทพพระเสาร์เทพเจ้าแห่งความเศร้าและความทุกข์ทรมาน รายละเอียดดวงผู้เกิดวันนี้ แสดงถึงเทพบุตรที่มีสีหน้าแววตาอมทุกข์ และมีความวิตกกังวลหวาดกระแวงอยู่ตลอดเวลา บุคลิกภายนอกแม้จะดูเคร่งขรึมซึมเศร้า แต่ก็มีเค้าของความสุขุมน่าเกรงขามและสง่างามอยู่ในตัวเอง มือถือตรีศูลและอังคัดเป็นอาวุธ แสดงให้เห็นถึงการมีทักษะและความชำนาญรอบด้าน รู้จักใช้ความรู้ความสามารถในการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม มีเสือเป็นพาหนะ หมายถึงการระแวดระวังภัย การต่อสู้ดิ้นรนในการดำรงชีวิต และยังแสดงให้เห็นถึงนิสัยใจคอที่ดุดัน ดุร้าย โมโหง่าย ไม่น่าไว้วางใจ และการหลีกลี้หนีภัยภยันตรายทุกรูปแบบต่างๆ นอกจากนี้ ตำนานดาวเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของเทพพระเสาร์ไว้ว่า พระศิวะผู้เป็นเจ้า ได้ทรงสร้างพระเสาร์จากเสือสิบตัว โดยไร่มนตรามหาพระเวทอันศักดิ์สิทธิ์ห่อด้วยผ้าสีดำม่วงแล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตจนเกิดเป็นองค์ท่านขึ้นมา
ดวงของท่านเป็นดวงแห่งการเผชิญกับอุปสรรคและปัญหา ต่างๆ นานาที่เข้ามาในชีวิต อันจะนำมาซึ่งความทุกข์ยากลำบากกายและใจอย่างถึงที่สุด การถูกคดโกงเอารัดเอาเปรียบจากผู้อื่น ทั้งเรื่องการทำงานและการเงิน ซึ่งถึงแม้จะเหนื่อยยากลำบากหนักหนาสาหัส ในการทำความดีสักเพียงใด ก็จะไม่ได้รับผลแห่งการทำความดีนั้นๆ กลับต้องถูกแบ่งปัน หรือขโมยความดีความชอบไปอยู่เสมอ ชีวิตต้องพบเจอกับการสูญเสียและความผิดหวังอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะรู้จักยอมรับในสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างเข้าใจ ลึกซึ้งถึงสัจธรรมของชีวิต ความรักเป็นเรื่องของการทรยศหักหลัง การคบกันเพื่อหวังเรื่องผลประโยชน์ หรือความสุขทางกายที่ฉาบฉวย จึงควรต้องระมัดระวังและ รู้จักยับยั้งชั่งใจให้ดี การพยากรณ์และคำทำนายโดยละเอียด บุคลิกลักษณะและอุปนิสัย ของคนที่เกิดในวันนี้ จะเป็นคนรูปร่างแข็งแรง ลำสันผิวเข้มคล้ำ ดำแดงตาคมแฝงความดุดัน เดินขาพันกันหรือเดินเชื่องช้า มีปัญหาเรื่องขาพิการ ผิดปกติ การพูดจาตรงไปตรงมาไม่มีมัญญาและจริต มีวาทศิลป์ดี รักษาสัจจะ แต่มีข้อเสียคือ พูดจาไม่ค่อยคิด ติดยกตนข่มท่าน วาจาเชื่อดเฉือนเหน็บแนมประชดประชัน จิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว เด็ดขาด มีความอดทนสูง มีจิตใจดีไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้ง รักความสงบ มักน้อย สมถะและสันโดษ ไม่ยอมคนและไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ ยามดีดีใจหาย ยามร้ายร้ายสุดๆ หากมีศัตรูจะอามาตพยาบาทและผูกใจเจ็บ เจ้าคิดเจ้าแค้น ดีที่เป็นคนใจคอหนักแน่น รู้จักยั้งคิด มีสติที่มั่นคง มีสติปัญญาสุขุมละเอียดรอบคอบ ลึกซึ้งเข้าถึงได้ยาก ย้ำคิดย้ำทำ คิดเล็กคิดน้อย อมทุกข์ เคร่งเครียด วิตกจริต เก็บกด กดดัน และคิดมากในเรื่องต่างๆ มากเป็นบางครั้ง การงานและอาชีพ คนที่เกิดในวันเสาร์ เนื่องจากเป็นคนที่มีความคิดละเอียดรอบคอบและค่อนข้างคิดมาก จึงใช้เวลาในการพินิจพิจารณาตรวจฐานนาน เพราะกลัวงานออกมาไม่ดี ทำให้มีรูปแบบการทำงานที่ดูล่าช้าอืดอาด แต่ผลงานไม่ค่อยผิดพลาด และมีคุณภาพสูง สามารถทำความเข้าใจและการแก้ไขปัญหาความยุ่งยากต่างๆ ได้อย่างมีความมานะอดทน มากกว่าคนทั่วไป สามารถดึงศักยภาพทางความคิด และฝีมือออกมาใช้ได้ อย่างยอดเยี่ยม มีความชำนาญและเชี่ยวชาญในเนื้อหาของงานค่อนข้างดี ทำงานได้หลากหลายครบเครื่อง จึงเป็นที่ยอมรับและชื่นชมของเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา อาชีพที่เหมาะสมจึงต้องเป็นงานที่ท้าทาย มีความยุ่งยากลำบากและใช้ระยะเวลาที่ยาวนานกว่าจะเห็นผล อาทิเช่น งานทางด้านการสืบสวนสอบสวน นักกฎหมาย ทนายความ ทหาร ตำรวจ นักจิตวิทยา นักประวัติศาสตร์ นักค้นคว้านักวิจัยรวมถึงงานที่ต้องใช้แรงงานต่างๆ อาทิเช่น กรรมกร ช่างก่อสร้าง โรงงานอุตสาหกรรม กสิกรรม การเกษตรเป็นต้น ดวงด้านการเงิน ต้องใช้ความสามารถทั้งด้านแรงกายแรงใจและความเหน็ดเหนื่อยเข้าแลกจึงจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ทำให้ค่อนข้างวิตกกังวลกับการใช้จ่ายมาก เพราะรู้จักคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามา ด้วยความยากลำบาก จึงทำให้กลายเป็นคนประหยัด มัธยัสถ์และมีการจัดระบบระเบียบบริหารด้านการเงินที่ดี ทำให้มีเงินทองใช้จ่ายอย่างพอดีกับการดำรงชีวิต ชอบความสมถะเรียบง่าย และไม่ชอบเป็นหนี้สินใดๆ นอกจากนี้จะวิตกกังวลกับความมั่นคงของชีวิตในอนาคต จึงไม่ค่อยประมาท และสามารถวางแผนการใช้ชีวิตได้อย่างรอบคอบ ทำให้ประสบความสำเร็จ กับการสร้างหลักสร้างฐานได้อย่างมั่นคงสวยงาม ชีวิตวัยต้น วัยหนุ่มสาว เส้นทางชีวิตอาจเต็มไปด้วยความเหนื่อย บางครั้งเจ็บปวดกับความผิดหวัง แต่ทุกก้าวที่ผ่านไปกำลังหล่อหลอมคุณให้กลายเป็นคนแกร่ง ไม่ยอมแพ้ง่าย และพร้อมยืนหยัดในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อก้าวเข้าสู่วัยกลางคน จุดเปลี่ยนแห่งโชคชะตา นี่คือเวลาที่ชะตาจะเริ่มหันมาส่องแสง คนเกิดวันเสาร์จะได้พบกับโอกาสสำคัญ ได้งานใหญ่ที่มั่นคง ธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง หรือทรัพย์สินที่เพิ่มพูนอย่างไม่คาดคิด ความเหนื่อยที่เคยเจอจะกลายเป็นรากฐานให้มั่นคง เมื่อถึงวัยนี้ คุณจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลแห่งความอดทน และกลายเป็นผู้มั่งคั่ง ทั้งเงินทองและเกียรติยศ ในบั้นปลายขอชีวิต ชีวิตจะคุณจะมีความสงบสุข มีบ้านช่องมั่นคง ครอบครัวอบอุ่น และเป็นที่นับถือของคนรอบข้าง คุณจะได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างภาคภูมิใจว่า ทุกความเหนื่อยที่ผ่านมามีคุณค่าเสมอ เคล็ดลับเสริมดวง หนึ่ง ทำบุญกับคนชราหรือผู้เจ็บป่วย จะเสริมบารมีให้ชีวิตมั่นคง สอง สวดมนต์บทโพชฌังปริตรหรือบทคุ้มครอง จะช่วยลดเคราะห์และเสริมกำลังใจ สาม ใช้สีม่วงหรือสีดำในการแต่งกายสำคัญ จะช่วยหนุนพลังและป้องกันสิ่งไม่ดี เจ้าของวันเสาร์ จงอย่าเศร้าใจกับความลำบากในวันนี้ เพราะฟ้ากำลังสอนเจ้าให้เข้มแข็ง และเมื่อถึงวัยกลางคน เจ้าจะไม่ใช่เพียงผู้รอด แต่จะเป็นผู้ที่ร่ำรวย มั่นคง และได้รับความสุขสมบูรณ์อย่างแท้จริง